มีถั่ว มีมะเขือ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสู่คู่สู่มน หมดสู่หม่องสู่บ่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงิน Channel96 ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมากินก้อยไก่นั่นเองนะทุกคน ก็ลาบไก่นั่นเอง วันนี้ก็จะมาสีแดงทั้งสองเลยนะคะทุกคน สีปากก็แดง เสื้อก็แดงนะคะทุกคน มาวันนี้ก็กินข้าวเที่ยงด้วยกัน เมนูคือลาบไก่บ้านนั่นเอง ใส่เครื่องในจวดๆ ค่ะทุกคน มาค่ะ คนไหนหิวก็มาเลยค่ะ กำลังจะลงมือกันแล้วนะคะ อันนี้ก็คือน้ำซุปนะคะ แต่ว้าย หล่นเลยทุกคน มันหล่นน่ะ ไม่เป็นไรเนาะ มา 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 กินด้วยกัน ลงมือแล้วนะคะ มีผักแกล้มเยอะๆ นะคะ มีถั่ว มีมะเขือ ใบบัวบก ผักกาดขาว แตง ข้างบนว่างไม่ได้นะคะเนาะ มันแคบเกินไป แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง ไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวเลยนะคะ ถ้าซื้อข้าวเหนียวยิ่งอร่อยเลยค่ะ ทุกคนเอ้ย คำมันนั้นเนาะ น้ำซุปอร่อยมากค่ะ คือกินก้อยไก่กะสิประมาณนี้นะคะทุกคน ก็มันเยอะเกินเนาะ ตาใหญ่กว่าท้อง ลืมกระดาษทิชชู่ค่ะพี่น้อง อิ่มนะคะ กินคนเดียวก็ยังไม่หมดค่ะ เดี๋ยวไว้ไปกินต่ออีกเย็นนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าหนูกินผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มากินเมนูลาบไก่นั่นเอง ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็มีความคิดข้อสงสัยอะไรก็อย่าลืมเม้นเข้ามาใต้ด้านล่าง เดี๋ยวหนูมาตอบคำถามให้ทุกคนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ